สวัสดีครับนี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเกียรติเพชร SKS ซุปเปอร์ไฟท์ เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin มวยไทยเกียรติเพชร SKS ซุปเปอร์ไฟท์จัดโดยโปรโมเตอร์เดียและโปรโมเตอร์อูดอุดรสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง พี พี ที วี สามสิบหก เจอกันได้ทุกวันเสาร์ มวยไทยเกียรติเพชร SKS ซุปเปอร์ไฟท์ทั้งสี่คู่ในวันนี้ขอบอกว่าคู่ขี้เบียดถึงฎีกาวันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิมชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาที่คู่หนึ่ง คู่หนึ่งจอมพเด็จนุปานบุรีเจอกับพยัคฆ์มังกรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนหนึ่งร้อยยี่สิบสามไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่หนึ่งจอมเผด็จนุกปราณบุรีพบกับพยัคฆ์มังกรศิษย์หลวงพี่น้ำฝน ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ จอมเผด็จนุกปราณบุรีอายุ ยี่สิบแปด ปี หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะน็อกยกหนึ่งเพชรรุ่งชัยสิทธิ์ผู้ใหญ่เตี้ย แพ้คะแนนไม้สางเงินสอยิ่งเจริญการช่าง และครั้งหลังสุดชนะน็อกยกสามซ้ายรัตนพอหอมกลิ่น ทางด้านคู่ชกพยัคฆ์มังกรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนหรือพยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวัน อายุ ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร จากจังหวัดบุรีรัมย์ สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด แพ้คะแนนเพชรพิชิตชัยนายกเอท่าสาลา แพ้คะแนนสมิงทองตุลาหนึ่งเก้า และครั้งหลังสุดแพ้น็อกยกสี่ดำเดือดตีเจริญเมือง ทราบข้อมูลของนักมวยคู่นี้กันแล้วคุณหงแดงว่าไงครับ
เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่เนี่ยฟอร์มดีก็ต้องจอมเผด็จ ขณะที่ฟอร์มรูทแพ้มหาราชก็ต้องพยัคฆ์มังกรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนวันนี้พยัคฆ์มังกรจะได้ไปอำเภอแจ้งเกิดหรือไม่วันนี้มีจอมเผด็จนุปานบุรีเป็นผู้ให้คำตอบ จอมเผด็จเนี่ยขวาเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นขณะที่พยัคฆ์มังกรเนี่ยแข้งขวาหมัดขวาเปิดเกมมวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่จอมเผด็จชอบไปที่การยืนระยะชอบไปที่ในหงแดงมองว่าในของจอมเผด็จดูดีกว่าพยัคฆ์มังกรวันนี้จะเบียดเฉือนชนะพยัคฆ์มังกร ได้เป็นผลสำเร็จ เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองคู่สองฟ้าบุญมีสอดำเนินหรือเบิร์ดรังสิตวันนี้เจอกับวีรชาติคิงบอลรูปภูเก็ตหนึ่งร้อยสิบแปด ไปดูทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่สองฟ้าบุญมีสอดำเนินพบกับวีรชาติคิงบอลรูปภูเก็ต ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ ฟ้าบุญมีสอดำเนินหรือฟ้าบุญมีเบิร์ดรังสิตอายุ ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร จากจังหวัดสระแก้ว สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะน็อกยกสามมงคลชัยแฟร์เทค ชนะคะแนนแสนรักเกียรติทรงฤทธิ์ และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนแสนรักเกียรติทรงฤทธิ์ในการขึ้นชกแก้มือ ทางด้านคู่ชกวีรชาติคิงบอลรุภูเก็ตเขาเป็นใครมาจากไหนฝีมือจะจัดจ้านดุดันขนาดไหน ลองไปฟังคุณหงแดงกันครับ
ฟ้าบุญมีสอดำเนินเนี่ยยี่สิบสี่จากสระแก้วนะขณะที่วีรชาติ คิงบอลรูปภูเก็ตเนี่ยจากสิเกาจังหวัดตรังนะมวยคู่นี้เคยเจอกันมา มวยไทยรัฐทีวีนะวันนั้นเป็นฟ้าบุญมีเบียดเฉือนชนะคะแนนนะต่อยนับไปก่อนฟ้าบุญมีนี่ไม่ธรรมดานะ เป็นมวยขวาเปิดเกมแชมป์ร้อยห้าปอนด์ราชดำเนินแชมป์ซุปเปอร์ฟลายเวทราชดำเนินโหธรรมดาที่ไหนขณะที่วีรชาติเนี่ยวีรชาติเนี่ยแข้งขวาสมองมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีมากๆเจอกันนะเจอกันที่เวทีมวยไทยรัฐทีวีนะเป็นฟ้าบุญมีเคยชนะมาวันนั้นต่อยนับยกสามแล้วก็ชนะในบั้นปลาย ฟอร์มล่าสุดของวีรชาติเนี่ยวีรชาติเนี่ยล่าสุดนะ ชนะนิโคลัสแฟมิลี่มวยไทยที่สมุยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว เปิดเกมก็ต้องฟ้าบุญมีขณะที่จังหวะฝีมือก็ต้องวีรชาติวันนี้หงแดงชอบไปที่วีรชาติชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดโตขึ้นวีรชาติแข้งขวาหมัดขวาเข้าออกรวดเร็ววันนี้หงแดงมองว่าวีรชาตินะล่าสุดในเคลื่อนไหวที่สมุยขณะที่ฟ้าบุญมีหายไปนานวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งที่มวยไทยเกียรติเพชร SKS วันนี้หงแดงชอบไปที่วีรชาติวีรชาติจะเบียดเฉือนชนะล้างแค้นฟ้าบุญมีสอดำเนินหรือเบิร์ดรังสิตได้แบบสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วย มวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย ก่อนเข้ารองคู่เอกนะหงแดงมีอาหารเสริมคุณภาพดีมาเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี นั่นก็คือ K-Up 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 สรรพคุณช่วยให้น้องชายแข็งตัวเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แข็งตลอดกิจเห็นผลไวทานก่อนมีกิจกรรม สิบห้าถึงสามสิบ นาทีมาเต็ม ไม่มีผลข้างเคียงเช่นปวดหัวตาพร่างใจสั่นเพราะสารสกัดพรีเมียมสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาที่รองคู่เอกรองคู่เอกยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตเจอกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างร้อยสามสิบสี่ไปดูฟอร์มล่าสุดและเป็นใครมาจากไหน
คู่ที่สามยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตพบกับกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่าง ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตอายุสิบเก้าปีหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร จากจังหวัดอุบลราชธานี สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะน็อกยกสามอินทรีขาวเจพาวเวอร์รูฟเชียงใหม่ ชนะคะแนนชามนาวราชภัฏอุบล และครั้งหลังสุดชนะคะแนนเพชรใหม่เพชรเกียรติเพชร ทางด้านคู่ชกกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างอายุ ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร จากจังหวัดเชียงใหม่ สถิติการขึ้นชก สาม ครั้งหลังสุด แพ้คะแนนใจเพชร สิงห์มาวิน ชนะน็อกยกสองรวยจริงสอวิเศษกิจ และครั้งหลังสุดชนะน็อกยกสองสุไลมานออโต้อาวัน ทราบข้อมูลของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงจะมีความคิดเห็นอย่างไรไปฟังกันครับ
ขวาเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะยอดเสกสรรนี่ฮุกซ้ายฮุกขวาแข้งขวาหมัดขวาสรีระรูปร่างดีหนักแรงทุกเม็ดขณะที่กอไผ่กอไผ่นี่ขาแลกขาลุยหนักแรงทุกลูกนะเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวาแรง มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ยอดเสกสรรชอบไปที่สรีระรูปร่างเปิดเกมวันนี้หงแดงมองว่ายาวๆยอดเสกสรรนี่ยืนระยะดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างสนุก เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามมาที่คู่เอกคู่เอกพลังบุญแอสสันปัตตองวันนี้เจอเมาคลีชออาจารย์บุญหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไปดูฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่
คู่ที่สี่คู่เอกของรายการพลังบุญแอสันป่าตองพบกับ เมาคลีชออาจารย์บุญ ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ พลังบุญแอสันป่าตองอายุ ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร จากจังหวัดเชียงใหม่ สถิติการขึ้นชก สาม ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม ชนะคะแนนซาเวีย ซอเดชพันธ์ และครั้งหลังสุดชนะน็อกยกสี่มังกรทองเพชรเกียรติเพชร ทางด้านคู่ชกเมาคลีชออาจารย์บุญอายุ ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร จากจังหวัดกระบี่ สถิติการขึ้นชก สาม ครั้งหลังสุด ชนะน็อกยกสองมังกรทองเพชรเกียรติเพชร แพ้น็อกยกหนึ่งชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนชมวกเพชรแอสันป่าตอง ทราบข้อมูลของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่เอกเสาร์นี้กันครับ
พลังบุญเนี่ยขวาเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเข้าออกรวดเร็วอาวุธนี่หนักแรงทุกลูกบู๊ดุดัน ขณะที่เมาคลีนะเมาคลีเนี่ยมวยขวาในอาชีพ มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่บู๊ดุดันของพลังบุญนะนอกนี่ วางแข้งขวา ต่อยหมัดต่อยลำตัวศอกคมขณะที่คู่ต่อสู้เดินเข้ามาเกาะเกี่ยวเนี่ยดักบวกหมัดบวกศอกวันนี้หงแดงชอบไปที่พลังบุญชอบไปที่หัวจิตหัวใจชอบไปที่อาวุธหนักแรงกว่าลักทุกลูกฟอร์มก็ดีด้วยนะโอ้โหสามฟอร์มล่าสุดสวยงามมากๆวันนี้พลังบุญจะเบียดเจียนชนะเมาคลีชออาจารย์บุญได้แบบสนุก เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเกียรติเพชร SKS ซุปเปอร์ไฟท์ เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนอัปเดตล่าสุด จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยโดย Hongdangsurin มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่วีรชาติ คิงบอลรูปภูเก็ตนะวันนี้หงแดงมองว่าวีรชาติเนี่ย อาวุธดีทุกลูกฝีมือครบเครื่องสมองมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว ตอนเด็กๆอาจจะเคยแพ้มาแต่ขณะนี้นะโอ้โหหงแดงมองว่าวีรชาติเคลื่อนไหวบ่อยกว่าขณะที่คู่ต่อสู้นี่หายไปหลายปีวันนี้วีรชาติจะเบียดเฉือนชนะฟ้าบุญมีสอดำเนินสนุกนี่คือชอบหนึ่งชอบไปที่วีรชาติชอบสองหงแดงชอบไปที่ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตชอบสรีระรูปร่างอาวุธหนักแรงวันนี้จะเบียดเฉือนชนะกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างนี่คือชอบสองส่วนชอบสามวันนี้หงแดงชอบไปที่พลังบุญแอดสันป่าตองหงแดงมองว่าพลังบุญนี่หนักแรงทุกลูกขณะที่คู่ต่อสู้เดินเข้ามาเนี่ยดักบวกหมัดบวกศอกวันนี้หงแดงมองว่าคู่ต่อสู้เกาะเกี่ยวไม่ได้ ปลายปลายพลังบุญแอดสันป่าตองจะเบียดเฉือนชนะนี่คือชอบสามส่วนชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่จอมเผด็จ นุปานบุรีวันนี้มองว่าจอมเผด็จนี่นะโอ้โหฟอร์มดีมากมากสรีระรูปร่างดีในดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะพยัคฆ์มังกรสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนสนุกนี่คือมวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight อัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแห่งเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ